ผลงานยกที่ผ่านมานะครับยกแรกสายปี จิ้มด้วยขวาตรงครับเพชรพลังชัย สั้นกว่านิดนึงนะครับดูนะครับหมัดขวาน่ากลัวเหมือนกันครับ แล้วมีศอกนะครับระยะก่อนถึงตัว เราได้เห็นภาพช้าครับ คู่แรกยกที่สองเตะซ้ายครับ คืนด้วยขวาครับเพชรพลังชัย ถือว่ามาเปิดเกมแล้วครับในยกที่สองที่ผ่านมานั้น ฝั่งของเพชรพลังชัยยังคงเดินเหมือนกับยกแรกครับที่ตั้งใจไว้เดินนี่โดนปะทะด้วยศอกสาม ผลงานยกที่ผ่านมานะครับยกแรกสายปี จิ้มด้วยขวาตรงครับเพชรพลังชัย สั้นกว่านิดนึงนะครับ ดูนะครับหมัดขวาน่ากลัวเหมือนกันครับ แล้วมีศอกนะครับระยะก่อนถึงตัว เราได้เห็นภาพช้าครับ คู่แรกยกที่สองเตะซ้ายครับ คืนด้วยขวาครับเพชรพลังชัย ถือว่ามาเปิดเกมแล้วครับในยกที่สองที่ผ่านมานั้น ฝั่งของเพชรพลังชัยยังคงเดินเหมือนกับยกแรกครับที่ตั้งใจไว้เดินนี่โดนปะทะด้วยศอกสาม ยกผ่านไปแล้วนะครับผลงานยกสามดูครับเตะขวาเจอหมัดซ้าย เดินได้ดีนะครับสำหรับ เพชรพลังชัยแต่ว่าการเตะซ้ายสวนของปราบพิภพก็หนักแน่นและก็รุนแรงครับ มีศอกสั้นนะครับศอกสั้นของเพชรพลังชัย super slow ครับ ปังเข้าซอกคอครับระยะประชิด มีลูกนี้ตีเข้าเลยนะครับ เติมด้วยศอกครับ หัวใจดีครับเพชรพลังชัย ขึ้นยกสี่
ครับ
ถือว่าเป็นยกสำคัญ สี่ยกผ่านไปแล้วครับผลงานในยกที่แล้วก็ บี นัด ผลงานยกที่แล้วนะครับเป็นอ่าวไทยกับต้นเพชรครับโอ้โหนี่ลุกยันลูกนี้ หมุนกลับไปเลยครับ ถีบแรงมากเลยตัดสินใจใช้ศอกนะครับ ก็ต้องใช้อาวุธลับแล้วครับ จับในก็ดูแล้วสถานการณ์จะ เหนื่อยลำบากมากขึ้นครับสำหรับต้นเพชรอยู่ที่ว่าหมัดกับศอกเขาจะ เอามาเสริมใช้ช่วงไหน ติดตามกันต่อไปครับยกที่สาม
ครับต้องใช้เลย
ผลงานยกที่แล้วนะครับ ดูครับมีศอกสั้นมาเสริมด้วยครับ ดูครับมีศอกสั้นมาเสริมด้วยครับ เริ่มจะจับตีได้เหมือนกันนะครับต้นเพชรที่สั้นกว่า แต่ว่าพอมาช่วงปลายครับ เพชรอ่าวไทยขวางแทงขวางแทง เนี่ยครับจังหวะเสริมศอกนะครับ เล็กกว่าเยอะเลยครับแต่ว่าก็ยังต้องลุ้นต้องเชียร์กันต่อไปครับขึ้นยกที่สี่ ผลงานในยกที่แล้วครับยกสี่นะครับ คู่สองเพชรอ่าวไทยกับต้นเพชร ต้นน้ำมาแรงเลยครับต้นเพชร ใช้ความสด บุกเข้าไปแต่ว่าพอหลังจากผ่านหนึ่งนาทีครึ่งไปแล้ว ก็เริ่มจะโดนสวนกลับนะครับ โดยความยาวโดยความใหญ่ของเพชรอ่าวไทย บี นัด ผลงานยกที่แล้วนะครับเพชรอ่าวไทยกับต้นเพชรครับโอ้โหนี่ลุกยันลูกนี้ หมุนกลับไปเลยครับ ถีบแรงมากเลยตัดสินใจใช้ศอกนะครับ ก็ต้องใช้อาวุธลับแล้วครับ จับในก็ดูแล้วสถานการณ์จะ เหนื่อยลำบากมากขึ้นครับสำหรับต้นเพชรอยู่ที่ว่าหมัดกับศอกเขาจะ เอามาเสริมใช้ช่วงไหน ติดตามกันต่อไปครับยกที่สาม
ครับต้องใช้เลย
ผลงานยกที่แล้วนะครับ ดูครับมีศอกสั้นมาเสริมด้วยครับ ครับ super slow ครับปักเข้าไปครับตีใต้ราวนมเหมือนกันแหละครับตีชายโครง หักศอกสั้นครับไม่ถึง ศอกคือศอกเจอศอกครับ ฮุกซ้าย ผลงานยกสามนะครับ คู่สามมวยไทยเจ็ดสีครับเพชรไพลินกับซีอุยก็เข้มข้นนะครับ เน้นในทั้งคู่มีบางจังหวะครับหันมาเล่นเชิงกันครับมีจังหวะหักทิ้งนะครับ เข้าไปครับต่อยซ้ายแล้วดูครับจังหวะจับตี มียัดไส้ใส่กันด้วย หักศอกครับแต่ว่าโดนเฉียดเฉียด อีกมุมครับ ตีชายโครงด้านซ้ายครับ ชมภาพช้าครับผลงานยกสองครับ แลกเตะกะบวกหมัดเลยครับ แม่เขียวโอกาสจะแทงนะครับแทงไม่ถึงครับ เตะแล้วสวนหมัดเนี่ยครับ เตะขวาสวนด้วยเข่าครับตัวขาตัวเองไปค้างครับ Super slow ครับดูนะครับ ดักแทงโอ้โหเสียบยอดอกเลยนะครับ โดนยกดำสิครับอย่างนี้ อาทิตย์หน้าครับสิบห้ามีนา มวยรอบฉลามเสือนายกเอทัศลาต่อยกับบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพครับจากดาวกับสถานฟ้าสามยกผ่านไป ไป ผลงานยกที่สามครับ จังหวะแรกเตะแลกหมัดนะครับ ต่อยโอ้โหน้ำบานเลยครับขวาตรงของจักรดาวเตะหลุดครับโดนเตะเจาะล่างครับไม่แรงนัก แข้งซ้ายหมัดขวาแลกกัน เห็นไหมครับเข้าไปครับโดนตักแทงครับบินขึ้นไปตีเลยครับ สี่ยกผ่านไปแล้วครับ ผลงานในยกที่สี่ก็นี่แหละครับ วัดกันด้วยความแม่น อีกคนหนึ่งหมัดอีกคนหนึ่งเตรียมเตรียมบวกด้วย แข้งนะครับ ชายโครงด้านซ้ายของสถานฟ้านั้นแดงมากขึ้นนะครับแต่ว่ามีแผลแตกเล็กๆครับที่บริเวณเปลือกตาใต้คิ้วด้านขวาของสถานฟ้า